สวัสดีทุกคนเมื่อนี้ขออนุญาตเว่าจะเป็นภาษาอีสานเลยก็แล้วกันนะครับให้เดาเมื่อนี้ให้เดาว่าผมอยู่ไสมาเยี่ยมยามพี่น้องอยู่ทางไกลครับอีกจะหน่อยเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งรีวิวนำแหละครับแล้วก็สิพาเขาไปเล่นกับอาจารย์นักดนตรีนำนะครับ
Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snake.
สวัสดีพี่เกลครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้สิขออนุญาตว่าเป็นภาษาลาวนะครับเขาได้พิธีกรรับเชิญเมื่อนี้สิสิพาเอื้อยเกลนี่แหละไปบุกสำนักงานบ่บอกครับว่าอยู่ไสเบิ่งแต่เสือกับหัวบ่บอกว่าอยู่ไสไปพร้อมแล้วเขาไปลุยกันเลยครับ
พร้อมแล้วค่ะไปกันเลย
นี่นี่นี่
เฮ้ยมันผู้ใดเหรอเนี่ย
มันไผอะไรนี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เห็นอย่างน้อนี่
พามาไหนนี่
นี่ล่ะกับมายามนี่แหละครับ
มาเยี่ยมมายามหัวหน้าคิดฮอด
มาเยี่ยมมายาม โอ้ผมอยากไปผิดหรอก
เออ
เออ
มาคือบ่บอก
ลอยมาจังเซอร์ไพรส์ตัวเนาะ
มาบุก มาบุกค่ะ มาบุกแม่หัวหน้า
แบบได้นี่แบบได้นี่
หัวหน้าจะเป็นซีกันเกินจักหน่อย อัน
บ่เขินหรอกครับพ่อหนาบ่เขินหรอก
อันนี้คือหัวหน้าทีมงานของเฮานะคะหัวหน้าท็อป หัวหน้าท็อปสุดรอขาวจูนพูนพี่น้องค่ะ
ครับ
รอบ่คะ รอบ่อายเจ้าบ่ารอบ่ทั้งรอทั้งใจดี
บ่รอจังไหนผู้ถือเงินอยู่นี่ได้เนี่ย
จะปากแห้งเดือนสองเดือนแล้วท่านได้เงินเดือนอยู่
โอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
โอ้วิทำเหตุพี่น้องคะ
แบบได้นี่แบบได้อาบมาไหนนี่
สิให้พี่ท็อป
มาแตะบุรีรัมย์เนี่ย
สิให้พี่ท็อปพาเบิ่งระบบรถแห่นะครับว่า
โอ้
เห็นหลายๆขั้นหลายๆคนเออบ่แม่นหลายขั้นดอก เอฟ ซี หลายคนสงสัยว่าเป็นลูกช้างอ่าคือว่าคือว่าเป็นลูกช้างซั่นเดะระบบ
คำว่าลูกช้างมายังไง
มาจาก ชอช้างแม่นครับแม่นแม่น
อ๋ออยากรู้อยากรู้เรื่องที่ไปที่มาเนาะอยากรู้เรื่องระบบเสียงการการทำงานของรถแห่เราเนาะระบบเสียงเนาะของเรานะครับก็เป็นรถแห่น้องใหม่นะครับรถแห่น้องใหม่ของจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเกิดแรงบันดาลใจมาตั้งแต่แต่น้อยหรอกอยากอยากเฮ็ดรถแห่อยากมีดนตรีเครื่องเสียง
แม่น แม่นครับ กับระบบนำ ครับ ครับ
ก็เลยมื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วโอกาสแล้วก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ศึกษาข้อมูลใน YouTube นี่ล่ะแต่ก่อนน่ะก็บ่รู้จักอิหยังดอกบ่รู้จักชอช้างบ่รู้จักอิหยังดอกครับก็ศึกษาใน YouTube นี่ล่ะแล้วก็ค่อยเฮ็ดมาเรื่อยๆค่อยเฮ็ดมาเรื่อยๆก็จนมีมีมื้อนี้มีรถคันนี้นะครับค่อยค่อยเริ่มต้นเป็นรถแห่น้องใหม่นะครับแล้วก็ระบบเสียงที่เราใช้นะครับจะเป็นระบบเสียงของช้าง Audio System นะครับของชอช้างของอาจารย์ชอช้างของแม่นิดนะครับของแม่นิดเพิ่นซึ่งเพิ่นเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับคนที่เป็นเจ้าของระบบเสียงเช่นอาจารย์อาจารย์ช้างนะครับเราเป็นคนที่ที่ใจดีนะครับเราก็เป็นคนที่จริงจังกับงานผมไปสัมผัสกับเพิ่นแล้วเคยไปคุยกับเพิ่นเรื่องระบบเสียงไปสัมผัสกับเพิ่นแล้วผมก็เลยมั่นใจว่านี่ล่ะคือคือของแท้ครับคือระบบเสียงที่ที่ทุกคนอ่ะไว้ใจได้ที่เจ้าภาพจ้างไปแล้วน่ะสิบ่บ่เสียใจ
ครับ
แล้วก็บ่ผิดหวังกับระบบเสียง
หรือว่าเรื่องของคุณภาพของเราเรามีแน่นอนนะครับเรื่องระบบเสียงชอช้างอ่ะเรื่องระยะเวลาของเพิ่นน่ะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมายี่สิบปีสามสิบปีแล้วล่ะแต่ว่าผมนี่แค่เพิ่งหาข้อมูลเราก็มาเฮ็ดเราตัดสินใจเลยไปคุยกับเพิ่นเรามั่นใจเราก็เลยมาเฮ็ดนะครับก็เป็นระบบเสียง ชอช้างเต็มระบบนะครับเต็มระบบ
ครับ
เต็มระบบทุกอย่าง รถรถรถผมนี่เว้าได้เต็มปากว่า ระบบเสียงเต็มระบบ ทุกอย่างออกมาจากชอช้างหมดนะครับบ่ว่าจะเป็นการการจูนเครื่อง การจูนเครื่องนะครับ การ mix เสียงเบื้องต้นที่อาจารย์ชอช้างเฮ็ดไว้ให้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้ไปอัปเดตตลอดเวลานะครับ ในสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมานะครับ เรื่องของการใช้เอ่อ power จั่งซี้นะครับ power ทุกตัวชอช้างหมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ
ครับ
power ทุกตัวชอช้างหมดบ่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อชุดโปรเฟสชุดเครื่องปรุงจั่งซี้นะครับบ้านเราเอิ้นชุดเครื่องปรุงจั่งซี้เป็นของชอช้างที่จัดมาให้หมดนะครับ
เหมือนกันกับ
บ่ว่าจะเป็นคอร์ส
พี่ช้างเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับเหมือนของเหมือนของชอช้างหน่วยหนึ่งหน่วยสองคันนี้เว้าได้เต็มปากครับว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับคันนี้กล้าเว้าได้เต็มปากว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับ
ถึงเราจะเป็นลูกช้างแต่เราก็เหมือนแม่
อ่า เราเป็นลูกช้างนะครับ เราเป็นลูกนะครับ เราเป็นลูก
ตามฮอยเลยว่าซั่นเถาะ
เราเคารพเพิ่นนะครับ
ค่ะตามห้อยแม่เลย
เราเคารพเพิ่นแล้วเราบ่คิดว่าสิไปเฮ็ดอิหยังให้มันเกินหน้าเกินตาเพิ่นแต่ว่าเรานี่เคารพนับถือ
ใช่แม่น
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นครูผู้หนึ่งนะครับ ในระบบเสียงชอช้าง ดีใจที่ได้เฮ็ดระบบเสียงนำเพิ่นนะครับ ที่ประเทศไทย power ลำโพง ดอกลำโพง สายลำโพง สายสัญญาณทุกอย่างนะครับ เครื่องปั่นไฟทุกอย่าง อาจารย์ชอช้างเป็นคนเฮ็ดให้หมดเลย
ครับ
อาจารย์ชอช้างเป็นคนเฮ็ดให้หมดเลย แล้วก็เป็นคนเฮ็ดด้วยตัวเองพร้อม
อืม มั่นใจ
อ่า
อืมนี่
ได้
อ่า
มั่นใจได้
ต่อสายลำโพงสายลำโพงทุกเส้นต่อเองด้วยตัวเอง
มั่นใจได้ค่ะ
สายสัญญาณทุกเส้นบัดกรีด้วยตัวเอง
โอ
ตรงนี้คือคือคือเราได้ใจนะครับ
้
เราได้ใจของของลูกค้าในในในนามผมเป็นลูกค้าได้ได้ได้ใจมากเลย เราก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องงบประมาณที่ที่ที่เกิดขึ้น เพราะว่าความคุ้มค่าเราก็การตอบสนองของของงานของเจ้าภาพเราตอนนี้อะเราเปิดตัวปีแรกอะสัญญาสัญญาห้าสิบฉบับต่อเล่มหนึ่งเนี่ยสามเล่มร้อยห้าสิบงานเราผ่านแล้วเดะครับ
ปีแรกแม่นบ่ครับ
แม่นครับบ่ทันได้ถึงปีนะครับ
เมนปีแรก คือ
แต่ว่าสัญญานี่หมดแล้ว
เอฟซีหลายๆคนมีมีคนถามมานะคะพี่อาร์มมาหัวหน้าท็อปลงทุนทำรถคันนี้และลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างในรถคันนี้มาระยะเวลานานแค่ไหน
ห้าห้าสิบฉบับนะครับ ครับ รถ
โดนปันไดแล้วค่ะที่เป็นรถคันนี้
รถรถคันนี้นะครับคันฮอดเดือนตุลานี่สิฮอดปีหนึ่ง
อื
ตอนนี้เดือนเดือนพฤษภาเนาะครับ
ม
ครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
อ้าวเฮ็ดได้ครึ่งปีหนึ่งตั่วนี่
จ้ะ
แม่นครับรถคันนี้เปิดตัวได้ห้าเดือนห้าเดือนแล้วครับห้าเดือนแต่เรามีร้อยห้าสิบงานครับ
รถแห่
หัวหน้าถือว่าประสบความสำเร็จบ่ค่ะตรงนี้
ก็ถือว่าบ่บ่ได้ถือว่าประสบความสำเร็จถือว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดลงทุนแล้วดีใจกับเสียงตอบรับ
ค่ะ จ้าจ้า
ครับ
กับสิ่งที่เราวางแผนไว้
กระแสตอบรับมา
โอเคครับ
กับสิ่งที่เราวางแผนไว้มามาแต่น้อย ต้องบอกว่าวางแผนมาแต่น้อย
จ้า
เพราะว่า
มัก
มักมักเครื่องเสียง
มา
มักเครื่องเสียง
มักค่ะมัก
อ่าเดี๋ยวสิขออนุญาตให้พี่ท็อปพาเข้าเบิ่ง
ครับแล้วก็
จ้า
ห้องห้องขุมพลังจัก
ได้ครับได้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 
เฮาเฮาไปเบิ่งขุมพลังระบบเสียงของสร้างเด้อพี่น้อง
คราวหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาให้พี่ท็อปพาเบิงระบบเสียงครับ
ครับผมกับระบบเสียงนะครับกับนี่ครับ power ของช่อช้างนะครับ power ของช่อช้างนะครับ ช้าง Audio System ทั้งหมดนะครับ power สิบสองแท่นนะครับสิบสองแท่นนะครับ power คับเบสนะครับ power คับเบสนะครับ power คับเบสมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแท่นแปดแท่น
แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแท่นนะครับ
หลายหลาย หลายแท่นเลย
คับเบสนี่แปดแท่นนะครับ หลายแห้งนะครับคับเบสแปดแท่นของทุกอย่างนะครับ ออกจากออกจากฝีมืออาจารย์สร้างทุกทุกตัวนะครับ ทุกตัวทุกชิ้นเลยนะครับ power ครับเสียงกลางนะครับ เสียงกลางนะครับ เป็นช่อช้างกันครับนี่ครับครับกลางนี่ที่เป็นตัวหาพันนะครับเออเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มตัวนิดนึงครับเบสนี่เป็นตัวแปดพันนะครับ ช้างออดิโอตัวแปดพันนะครับ ตัวแปดพันนะครับ แล้วก็ครับครับกลางเป็นตัวหาพันนะครับ เป็นตัวหาพันสองตัวนะครับ แล้วก็ครับแรมซีชแนลนะครับ เป็นตัวของช่อช้างกันครับนี่ครับ เป็นตัวสามพันวัตต์นะครับ ตัวสามพันวัตต์ครับในชุดของเครื่องปรุงนะครับ ในชุดของเครื่องปรุงกับบ้านเขาเอิ้นเครื่องปรุงเนาะ
ครับ
ไอ้ระบบเครื่องกับชุดโปรเฟสชุดนึงชุด mix นะครับ
ปรับไฟปรับหยังอยู่นี่เบิดเลยบ่อ้าย
แม่นครับ ชุดนี้เป็นชุด control เรื่องของไฟผ้าอยู่ด้านหน้าแล้วก็แอร์นะครับแอร์ตัวนี้ที่เป็นห้องเย็นนะครับ ชุดนี้เป็นความเย็น เป็น mix นะครับมิกกี้นะครับ mix นี่ใส่ยี่ห้อมิกกี้นะครับสามสิบสองช่องนะครับ เป็นเป็นของอเมริกานะครับ ของแท้อเมริกา
โอ้ได้นำเข้าเลย
นะครับเราก็เป็นตัวเดียวกันที่ช่อช้างหน่วยหนึ่งหน่วยสองใส่กับฉบายแก้วกับงานกล้วยใส่นะครับ ตัวนี้ว่าเป็นคอร์สที่กันครับคอร์สไดเวอร์แลกนะครับไดเวอร์แลกก็คงเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ ครับอาจารย์สั่งแล้วเลือกเลือกใส่นะครับไดเวอร์แลกนะครับ ดี โฟร์ นะครับนะครับ เครื่องปรุงมีแค่นี้ครับบริมีอย่างไรนะครับบริมีอย่างไร แต่ว่าข้างในนี่หลายครับ <laughs> ข้างในนี่หลายเราก็ถือว่าถือว่าใส่งานได้ได้ได้ง่าย เกิดเกิดคุณภาพหลาย เกิดคุณภาพสูงนะครับ ในเรื่องของเครื่องปรุง
power ไอ้อิหยังก่อนมี power มีเครื่องปรุง แล้วก็เครื่องปั่นเครื่องปั่นใส่หลายแรงมาเลยครับจักกิโล
ครับ เครื่องปั่นของเฮานะครับ เครื่องปั่นของเฮากับอาจารย์สร้างหาให้คือกันครับ
ลงลงทางล่าง
เป็นเครื่องปั่นของเดนโย
ทั้งเครื่องก่อน
นะครับ เป็นเดนโย เครื่องปั่นร้อยร้อยร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้า เค วี เอ นะครับ
กิโลโวลต์
ร้อยยี่สิบห้ากิโลบ้านเขาเอิ้นร้อยยี่สิบห้ากิโล เป็นเครื่องเดนโยนะครับ
เปิดได้ว่า
เปิดได้ครับเดี๋ยวเปิดได้เบิ่ง
อ่าเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวเปิดได้เบิ่งครับ เครื่องปั่นไฟเฮาเป็นเครื่องเครื่องเน้นโย
ครับ
เครื่องมิตซูบิชิหกสูบนะครับ สามารถ เอ่อให้กระแสไฟ คันที่ว่าแบบไทบ้านก็คือ ปั่นหมอลำเสียงอีสานก็ได้
โอ้
ปั่นหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ปั่นหมอลำวงใหญ่ๆได้นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างชื่อวงหมอลำเพิ่นเนาะครับเนาะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค วี เอ ครับตัวนี้เป็นเครื่องรถสิบล้อหกสูบ เหลือๆครับ
เหลือๆเลย
เหลือๆครับเหลือๆทำงานสบายครับ ระบบไฟเฮาครับ อาจารย์สร้างว่างระบบความปลอดภัยให้หมดแล้วครับปลอดภัยแน่นอนครับเรื่องของความปลอดภัย
ครับ ถ้า อ่า ทีนี้ถ้าสิติดต่อรถแห่นี่มีช่องทางใดแหน่ครับอ้าย
โอ้คันที่ติดต่อรถแห่นะครับก็ ช่องทางที่หนึ่งนะครับก็คือทาง Facebook นะครับ
Facebook
Facebook รถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีนะครับ
ครับ
ระบบเสียงชอช้างมิวสิกชัยภูมิ
ครับผม
นะครับแล้วก็
เบอร์
ทางเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สาม นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์แฟนนะครับที่ดูแลเรื่องบัญชีรับงานนะครับก็จะเป็นเบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า หก นะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็นช่องของเอ่อน้องอาร์มนะครับที่มาที่มาสัมภาษณ์เมื่อนี้นะครับที่มาถ่ายประจำ นะครับแล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีให้น้องมาถ่ายตลอดนะครับ ก็คือช่องช่องไอของสยามไลโชว์นะครับสยามไลโชว์นะครับน้องเขาอยู่บุรีรัมย์นะครับ ช่อง YouTube นะครับในเรื่องของช่อง YouTube นะครับที่สามารถติดต่อจ้างงานได้นะครับอยู่แถวบ้านผมก็บ่ได้รับงานแพงนะครับถือว่าสามารถเอื้อมได้นะครับราคาเริ่มต้นบ่ถึง สองหมื่น นะครับอยู่แถวบ้านนะครับ ไปไกลแน่ก็บวกค่าน้ำมันแน่ทีนะครับบวกค่าน้ำมันแน่จักหน่อยนะครับ
จั่งเจ้าภาพหลาย ๆ คนที่เห็นเบอร์โทรอยู่ใต้วิดีโอแล้วก็โทรมาลางเทื่อก็เป็นเบอร์ผมแหน่ถูกเบอร์ผมแหน่ถูกเบอร์รถแห่แหน่
ครับ
หรือว่าถ้ามั่นใจว่า สิให้ผมติดต่อให้ผมก็สามารถติดต่อได้นะครับ เพราะว่าผมติดต่อกับทีมงานรถแห่ให้อยู่แล้วเพื่อ
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับครับครับ
เพื่อบางเทื่อเจ้าภาพบ่เห็นเบอร์โทรอยู่ในวิดีโอ ในวิดีโอผมก็สิใส่เบอร์โทรให้อยู่ในข้างใน แต่ว่าบางเทื่อเจ้าภาพแนมกายเลื่อนหาในรายละเอียดอยู่ใต้วิดีโอซี้นะไปเห็นเบอร์โทรที่เป็นตัวเลขอยู่ในรายละเอียด โทรมาหาผมผมก็ติดต่อสามารถติดต่อรถให้บ่ต้องย้านครับ ถ้าอยู่ในช่องผมผมรับประกันบ่เคยโกงงานไผ
ครับ
ครับหม้องใดมีเพิ่มอีก
ครับก็เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งเรื่องตู้ลำโพงครับ
มีมีเพิ่มเติมหม้องใดอีกแหน่อ้าย
ตู้ลำโพง
ตู้ลำโพง ครับ
ไหนๆก็เบิ่งให้มันหมดเลย
โอเคครับไป
<laughs> เบิ่งให้หมดเลยนะครับตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่องตู้ลำโพงครับ
นี่ครับ
เปิดบ้านเลยก็ได้ครับเปิดบ้านเลยก็ได้ เปิดเบิ่งครับ ครับไอ้ส่วนส่วนของไอ้ตู้ลำโพงนะครับก็เป็นของช่อช้างนะครับช้างออดิโอซิสเต็มทั้งหมดนะครับตู้เบส
โอเค
เป็นตู้สูตรเทอร์โบนะครับ ตู้เทอร์โบเป็นตู้เป็นตู้แฝดนะครับ ตู้แฝดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ซึ่ง ซึ่งออกแบบโดยช่อช้างนะครับสั่งสั่งทำพิเศษ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงเขาเป็นดอกลำโพงระหำ ระหำของเขานี่สั่งผลิตโรงงานโดยตรง ที่บ่คือระหำที่อื่นนะครับ ระห่ำที่ออกจากชอช้างนะครับคือสั่งเป็นดอกลำโพงแต่งเอาไว้ไง เป็นดอกลำโพงแต่งนะครับข้างหลังเขามีเบียดอยู่ สิบสอง สิบสองดอกครับ
สองดอก
สิบสองดอกครับ แล้วก็เขามีเสียงกลางอยู่สิบสองดอกคือกันครับ
ครับข้างหน้าละไอเป็นจังได
เสียง เสียงแหลมอยู่สิบดอก ทางหน้าต้องไปเบิ่งครับ เพราะว่าทางหน้านี่
อันนี้คือในส่วนของข้างหลัง
ทางหน้านี่ที่มีความลับหลายอย่างอยู่
ไป
<laughs> มีความลับหลายอย่างอยู่
เบิ่งข้างหน้านำกันครับไปเข้าไปย่างไปเบิ่งข้างหน้า
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งเบื้องต้นนะครับว่าทางหน้าเป็นยังไงนะครับ ส่วนตู้ลำโพงด้านหน้านะครับก็จะเป็นตู้ตู้หน้าทิมนะครับตู้หน้าทิมที่เป็นเอกลักษณ์ของชอช้าง ค่ายเดียวในประเทศไทยนะครับ
หาหมองนี้ครับ
ที่เฮ็ดก้อนหมู่นะครับ ก็คือตู้หน้าทิมนะครับด้านหน้ามีตู้เบสอยู่ยี่สิบดอกนะครับยี่สิบใบนะครับเป็นตู้คู่คือกันคือกันครับอยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่าเป็นมียี่สิบใบนะครับ ยี่สิบใบยี่สิบเอ็ดนิ้วดอกละห้ำเพื่อนนะครับ นะครับดอกดอกลำโพงเบสของชอช้างทุกอย่างครับ เรื่องความดังความแห้งนะครับ ต้องให้พี่น้องฟังเอานะครับต้องฟังเอาฟังเบิ่งนะครับผู้ที่ผู้ที่เคยฟังก็สิรู้นะครับว่ามันดังมาแบบเนื้อเสียงแบบใดนะครับของเฮาเนี่ยของเฮาบอกได้ว่าของเฮานี่ เรื่องของเสียงนี่ ได้คุณภาพพอสมควรนะครับได้พอได้คุณภาพพอสมควรเจ้าภาพไปงานไหนก็เพิ่นก็มักอยู่ครับเพิ่นก็เพิ่นก็ย่องอยู่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเอ้ยมีงานปีหน้ามีงานเทื่อต่อไปสิจ้างอีกอยู่เพิ่นก็ถือว่าให้การตอบรับที่ดีนะครับกับระบบเสียงของเฮานะครับ เรื่องของตู้ลำโพงครับส่วนด้านหน้าก็มี มีดอกเสียงกลางอยู่สิบแปดดอกครับสิบแปดดอก เป็นดอก เป็นดอกเอ่อ พี่ออดิโอนะครับ พี่ออดิโอสั่งทำพิเศษนะครับ สั่งสั่งทำจากโรงงานเลยครับ อาจารย์เรา เราเราสิบ่คือผู้ใดนะครับอาจารย์ชอช้างที่เรามาใส่เนี่ย เอ่อดอกลำโพงแต่งนะครับดอกลำโพงแต่งเสียงแหลม อาจสิเบิ่งเหมือนคือท้องตลาดแต่บ่แต่บ่เหมือนนะครับระบบชอช้างเนี่ยสิมีความแตกต่างคือคือการเอามาแต่งครับเราเสียมาแต่งอีกอย่างนึงนะครับเวลาเปิดมันยังสิดังแห้งนะครับ นี่ครับคือคือตู้ลำโพงเสียงกลางเสียงกลางมีสิบแปดเสียงแหลมมีสิบสองครับตอนนี้นะครับ ครับ
ช่วงนี้หน้างานนี่สงสัย งานสิหลายนะครับเรียนเรียนบ่ได้ล่างเลยนะครับ
แม่นค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ไม่อยากพากครับโควิดโควิดสองเดือนครับโควิดสองเดือน
เรียนงานหลายบ่ได้ล่างเลย บ่มีเวลาล่างเลย
บ่มีเวลาล้างเลยค่ะ
ครับ
งานหลาย
รถเขาเป็นรถป้ายแดงนะครับรถสิบล้อป้ายแดง
ครับ
แม่นค่ะ
รถป้ายแดงของฮีโน่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับห้องมาใส่นะครับสองร้อยยี่สิบแรงครับ แล้วก็ โครงสร้างห้องเฮ็ดมาจากอูที่มาตรฐานคืออูบัต อูบัตนะครับอูบัต
อูต่อรถ
อูที่เขาต่อรถทั่วนะครับ
ค่ะ
อูที่เขาต่อรถทั่วเข้าไปเฮ็ดอยู่อูบัตคืออูประภากรโคราชนะครับ
อูประภากร
พี่บัมนะครับพี่บัมก็เป็นคนที่ใจดีเจ้าของอู สั่งอันใดก็เฮ็ดให้ตามให้เบิดเฮ็ดตามหมดทุกอย่างใจดีนะครับกับอูประภากรโคราชนะครับคันผู้ใดสนใจเฮ็ดรถแห่กับอูประภากรโคราชนะครับ ถือว่าไว้ใจได้เชื่อใจได้นะครับทำงานดี เจ้าของเจ้าของอูเป็นกันเอง นะครับแต่ว่าเราอยากล่ามกจักหน่อยเกินละ
<laughs>
แสดงว่ากันพาผู้สาวไปนำนี่สิได้ราคาลดแท้
บ่เหลือ
บ่แน่เด้อค่ะอาจสิได้ต่อฟรี
ๆได้ราคาลดแท้ๆเลย
ครับเจ้าของอูอยากล่ามกเนี่ย
ก็ได้
แต่ว่างานดีครับ สีนี่ สีนี่คือสีเดียวกันนะครับเนี่ย เนี่ยสีนี่บ่แม่นบ่แม่นสีเอาสเปรย์มาพ่นนะครับ สีสีโครงสร้างกับสีรถเนี่ย เป็นสีที่สั่งจากบริษัทฮิโน มาเลยนะครับ สั่งจากบริษัทฮิโนมาเลย เป็นสีคล้ายโทนเดียวกัน สีพวกนี้คือสีรถยนต์ทั่วไปเนี่ยครับแบบนี้ครับ ความละเอียดการทำงานการเฮ็ดสีออกมาแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดสีแบบสีรถยนต์ทั่วไปเลย มีการมีงานก็ เอิ้นใช้บริการเลยครับ ไปเบิดครับทั่วประเทศไทยครับ
ราคาเป็นกันเอง
ครับไปเบิดครับ นักร้องเฮาหลายแน่นอน นักร้องนักดนตรีเฮาหลายครับ
<laughs>
นักร้องนักร้องสี่ห้าคนนะครับ นักดนตรีก็ดนตรีแปดชิ้นนะครับ มีแซกโซโฟนนะครับคีย์บอร์ดสองตัวอย่างต่างๆครับสิ่งไหนที่เป็นสิ่งใหม่เฮาทันเพลงตลอดนะครับทันเพลงทุกสัปดาห์นะครับ ผมกล้าบอกเลยว่าทีมงานผมเล่นทันเพลงทุกสัปดาห์ นะครับ เพลงใหม่ขอมาบ่ได้ผมสิด่าทีมงานเลยครับ ผม
นี่
ด่าลูกน้องเลย เขาเล่นได้ คนอื่นเล่นได้เขาก็ต้องเล่นได้นะครับ คือคือเขาคนเอาฝึกซ้อมกันได้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากรถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีครับ ระบบเสียงช้างออดิโอซิสเต็ม ชัยภูมินะครับ ขอบคุณอาจารย์สร้างที่ให้โอกาสมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทีมงานน้องนุ่งทุกคน ขอบคุณช่อง YouTube สยามไลท์โชว์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณพี่ท็อปนำนะครับที่
ดีครับ ครับ
สละเวลา
ครับ
ให้มารีวิวระบบให้นำนะครับ
<laughs> ลอยมากเฮียแตกเลย